กันวันนี้เนาะแต่เด็กสะกันได้พี่น้องเด้อเอาละฮะนี่เพิ่งมาบาปการบุญนี่คือขึ้กาโทษเข้าไปฟังไปโลดบ่อเกลียวข้งถามบาปเป็นของเลี้ยวซ้ำผ้าตัวตขาดำเบียดไปย่างต่ำตัมบาปก่อกระทำตัมบาปเป็นสิ่งที่เฮาทำเล่นผิดฉิดชอบ องค์ประกอบคือเจตนาพร้อมายสานทักนั้นทำต่อบุญนี่ล่ะคุณพ่อบุญนี่ล่ะคุณย่าติทนเปียกแต่ของเขาบุญเป็นของอาเพร์อาบ้าอุศศสษฎ์เป็นบอกไปเด็ดขาดคำว่าบุญบุญบุญเป็นสิ่งแก่จุดหมอยทำความสัวเก็บบังให้มันั่วงความเจ็บแนวใดคุณย่าเอตยสบายกระตั้มใจอาบุญกะบ้าหบุญสิพัดเจ้ากะทำบมู่กะสงสารในอาญมประทันกระตั้มใจบูมัก ถุงขอบพ้นกี่พ่อเขายางสูงทรงให้ลำล่ำได้ด้วยได้คุณพ่อเปล่าให้เป็นของโคของไส่ของลูกของเต้าถูกเอามาให้ลูกไปเต้าแล้วพี่ต้องแกนไอแม่ต้องแกนให้คุ้ยไสแล้วแล้วก็ให้แม่ท้องแกนมาสั่นนะครับคุณพอแต่ท่านจะพอจ้อยจงเด้นเหมือนกันคุณหายบิดท่านถึงย่างคู่ยางทางแน่นหน่อยกระท่านเอาหมอแค้นเพื่อจะเสียขึ้นกันนี่ล่ะนั่ง อมันเป็นใังว์กุณเยคับนือคจับได้เฟ่าจับรดจับมือซื้อบนลูกพแปคนหอกอีกจะน้อยไข่สิมาของใหม่ของทังในสิเป็นฟุนเ้าจับเผ้าใบโรดด้นเฝ้าจับเ่าใบโรดอ่าก็ต้องร่วงนะปุบันใจบุญได้ปัญหาเง้นทุกคนตัวอ่ามันเป็นใงสัตวาเผู้ใหก็ทัใยกมื่อคืน เออพ่อปงลีโอบไปดิโอ้ยพ่อปงลีอโอ๊ยอะถือว่าผู้ขาดเป็นพ่อปงลีโอเดิ่มมันมันหาพ่อปงลีโอขอพูดจงขอพูดยันสูงทรงนะครับอะเกิดปัหาเมาแล้วนี่ไปโชคไม่ใช่ให่กันจักรพเนาะอ่าคุณตาลี่เน่าไปเอามาหายเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาทสาธุเด้อคุณตาเด้อเจ้ากระเกรามาหายสมควงคุณบ้านตาผมกับรถได้วาได้ต้องได้ตี สาธุเร่อคุณตาเอื رك, eta, here, ้อใี่ก็มีเงินพันน่งล้านให้ได้รถได้บ้านขายสิ่งขายของให้มีเงินได้ทองเต็มบุญเต็มทางสาธุเร่อคุณแม่เอื้อเรามาให้ทีลำไม่ให้ของแต่เชื่อกันเนาะขั้นก็ขายของปลาไก่ให้ลำให้ด้วยสาธุเร่อคุณตาเอ้ขอให้เจ้ามีข้อยปีละสามพันเมียโอ้ยตะขี้ขาดเลี้ยงโผล่ด้วยไร่โพล่ไร่โพล่ไร่โพล่ แม่เนี่ยมองเรี้ยเราเบื่อเพอยาเด็กคณตาดิ้นเราเบื่อที่เราหลนะครับเอออไหลเราก็ะหยน้ำเะยาคนไปสไปใส่ให่ละไห่ไก่พวกคนคนไปเดาจะพอ้อยจมหรอนตเนาะ เจ้ามีค้อยปีลสามพันแม่ขันยังหมูไก่แพ้คือปวดในโพนยาได้พบได้คนยังมีคือกามซาผุดเลคุ้ตาเอ้หัวที่มานีให้เกิกันตรงวันที่หนึ่งอยมาแรงบนเก่งเกินปาตกนซาบตาเนได้ผเรยเอ้ หมู่ชนทนฟังเดิอุ่นอ่นนอุ่นอุ่อุ่อ่นอุ่นอุ่นอุ่อุ่นอุนอุ่น่นนอุนอุออุ่อนอนอุ่นอ่อ่นอนอุุ่่นอ่นอ่อนอนอ่นอุ่น่อนอุ่นอุนอุนอนอุ่ออุ่นอุ่นอนอุ่ัออ่นนนอ่่่อ่่ เรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษปาะศั่นจริงที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ประศั่นเอาแม่เนาะนะครับใช่นั่นมือนีสางน้ำท่าบุญขึ้นมาแล้วจังทสี่มือนีคุณพ่อคุณแม่เฮาหลายขู่หลายคนจะได้สงสัยว่าคุณตาลิ้นเฮาได้สางน้ำท่าบุญหรือว่าได้สางน้ำท่าบุญปุ๊บสมบูรณาปั่นเมือนี้เราพี่น้องนาะนะครับฟ้าดวงวิญญาณเบิดทุกดวงคนเฉลี่ยรับบ่มือนีนะครับเนาะกปต้องห่วงหาควาดวงวิญญาณเบิดทุกคู่ทุกคน ย่างกรทั่งได้เปิดเปดขานย่งวนน้ำเดียนน้ำไห้น้ำหน้ามือนี่นะครับจังสีเดล่าผาปลาหลวงวิญญาณแอจะไปนองจอไปบไปวัน้ขีดใบเนี่ยงเน่ยเป็นอย่าขึ้นมากไปแต่ละใบกักกึ้บใได้หามหามนอนหามยิบหามยิกมันเิเออต้องเนถักลายเนาะ แค่นั้นเ่อนี้คือยางคุ้นตาลิ่นของขาแสงซอหรือว่าคุณป่านมุปินแตงซอหรือว่าคุ้นป่าหมูแดงเนาะครับเนาะนะครับแตงสดพระท่านหรือว่าคุ้นพอพนักนะครับคุณแม่สายสมอนหลขู่หลายคนคุณนาคิดติดก่อนกับพี่น้อง